ว่าเอาเป็นว่าแบบพอแล้วอะพอแล้วจริงๆแบบว่า พอแล้วอะพอแล้วเอาจริงสำหรับพี่เอคืออยากกลับบ้านแล้วอยากไปเที่ยวแล้วไม่อยากเดินแล้วอะไรเงี้ยแบบไม่อยากเดินจริงๆแล้วเพราะว่ามันจบไปแล้วมันลงทุกสื่อโอเคไปแล้วอะมันก็เลยกลายว่ามันจบปึ้งไปแล้วอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยต้องถามว่ากดดันไหมโอ้โห กดดันอะกดดันจนรู้สึกว่า กดดันจนต้องบอกตัวเองว่าอย่ากดดัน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 มันไม่มีไม่กดดันหรอกก็เนี่ยเจ็ดแปดร้อยชีวิตเข้ามากดดันเพจทุกวันเลยอะ <laughs> มากดดันเพจทุกวันอะแม่ฟีนนั่นชิก็กดดันแต่เราไม่แสดงความกดดันออกมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าอ่าหน้าที่เราทำเสร็จเลยโอ้โหแม่แม่ฟีนนี่ก็ลงทุกจุดเรื่องคอนเทนต์ต้องลงรูปนี่นะคือแม่ฟีนเป็นคนแบบไม่ยอมเข้างานเพราะรูปยังไม่ผ่านต้องลงชนะฟีนพอแล้วไม่ต้องขนาดนั้นเลยกับฟีนเป็นคนแบบว่าตั้งใจกับเลยคือเราจะแบ่งหน้าที่กันนี้ชี่เขาจะอยู่กับน้องอยู่กับวีนาในการคุย compromise วีนาอยู่แบบแม่ดูแลลูกฟีนจะเป็นหัวหน้าฝ่ายคอนเทนต์เลยต้องอย่างนี้งี้ต้องไปทำส่วนพีเอสเรื่องชุดอย่างเดียวเป็น costume stylist ซึ่งมันหนักพี่ไงถ้าชุดไม่สวยปุ๊บอะ ถ้าชุดไม่สวยปุ๊บอะเดี๋ยวกลับไปเมืองคานพี่จะเล่าให้ฟังอีกมีเรื่องที่ยังไม่ขอเล่าที่เมืองคานพี่ก็รับเต็มๆเลยอะเพราะว่าพี่ก็แบบแอบรู้สึกอะแต่พอพี่เห็นน้องเดินออกมาจากห้องชุดนี้หน้าผมปุ๊บคือพี่ยังไม่ได้อยู่ตอนแต่งหน้าทำผมหรอกก็คือ อ่าไม่อยากดูพอน้องเดินออกมาปึ้งเพื่อจะไปงานโอ้โหจบแล้วเรารู้สึกว่าขนาดเราเห็นข้างล่างอะไม่มีพรมแดงเห็นหน้าผมรู้สึกว่ามันจบเราก็รู้สึกว่ามันจบแล้วอะไรเงี้ยมันจบแล้วอะไรเงี้ยคือแบบ คือมันก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าจริงๆเราลองหลายชุดมันก็มีความคิดหลากหลายมันก็มีความคิดหลากหลายแต่คือด้วยความที่เราก็ปรึกษาอ่าปรึกษา คนที่นี่ด้วยเนาะเอเจนต์ที่นี่ด้วยในการที่ เหมือนกับพาเรามาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าชุดนี้แหละด้วยดีไซเนอร์ระดับโลกมันเอาอยู่อยู่แล้วเปียก็เคยใส่จิกบูปยาก็เคยใส่หลายคนก็เคยใส่แล้วก็เขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายว่า โอเคก็จบแล้วน้องก็ agree คือทุกอย่าง agree ร่วมกันแบบประชาธิปไตยด้วยนะหมายความว่าประมาณว่าเราก็จะมีหนึ่งชุดแล้วก็ทุกคนโหวตที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องสักสามสี่คนอะไรเงี้ยก็ก็จบก็ถือว่าเมื่อวานนี้พี่ว่าจบแล้วสำหรับเมืองคานในชีวิตของปวีณาคือพรุ่งนี้ให้สื่อไม่ถ่ายเลยก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันจบไปแล้วมันลงทุกสื่อแล้วอะเอาเนี่ยมันไม่ต้องแบบลงทุกสื่อทุกวันเราไม่ใช่เบลล่าฮานดิดและจีจี้หรือเราไม่ใช่แบบว่าขนาดหมอไอมาก็อาจจะยังไม่ได้ลงเข้าสื่อเราเห็นนางงามจักรวาลมาคือแบบว่าเหมือนกับว่ามันก็พอแล้วอะมันก็พอแล้วสำหรับพี่พี่เอาตรงพี่ไม่อยากเดินแล้วพี่อยากกลับบ้านแล้วพี่อยากไปเที่ยวอย่างเดียว อยากไปเที่ยวอย่างเดียวเอาจริงๆเพราะว่า วันนี้ไม่มีเดินครับวันนี้ไม่มีเดินนะครับวันนี้ไม่มีเดินนะฮะวันนี้ไม่มีเดินอยากไปเที่ยวอย่างเดียวอย่างเงี้ยเพราะว่ามันคือจบแล้วอะมันคือแบบว่า แต่ถ้าถามพี่นะพี่คิดว่าถ้าเกิดจะเดินต่อไปก็น่าจะเป็นอะไรที่ลองอะไรใหม่ๆลุคที่มันไม่ใช่ตัวเองไม่เป็นไรไม่ไม่ต้อง play safe มากเอาเป็นว่าเหมือนกับว่าเราเรียนรู้จากเมืองคานเราจะได้มีอะไรใหม่ๆมากสำหรับพี่นะก็เลยแบบว่า ก็เลยคิดว่ามันมันมันจบแล้วก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปวันจะไปโมนาโกกันอะไรเงี้ยเออไปโมนาโกกันเพราะว่ามันจบแล้วว่าสำหรับพี่มันมันจบแล้วจริงๆอ่ะสำหรับเมืองคานเพราะว่าวีนาลงทุกสื่อที่เราโอ้โหไม่น่าจะได้ลงนาดามฟิกโลแบบสื่อมันเยอะจริงๆมันเยอะจนเราพี่รู้สึกว่ามัน มันเกินคาดอ่ะพี่มาสองครั้งแล้วยังไม่ได้ลงสื่อขนาดนี้เลยมัน พี่ว่าหน้าวีนาเขาเป็นหน้าสวยแบบคนทั้งโลกมองว่าสวยอ่ะมันมันไม่ได้สวยแค่คนไทยมองสวยไม่ได้มองสวยแค่คนอินเดียมองสวยแต่ก็คนทั้งโลกมองว่ามันสวยอ่ะมันก็เลยทำให้เขาไปลงได้ทุกสื่ออ่ะแต่ถ้าเกิดถูกจำกัดอ่ะมันอาจจะฉันพี่บอกว่าจบแล้วฉันเธอดู ถ้าเธอดูวันต่อไปเธอไม่ต้องคาดหวังแล้วเพราะมันจะไม่มีทางดีกว่านี้แล้ว มันลงสื่อทุกสื่อหมดแล้วมันไม่มีทางดีกว่านี้แล้วเธอมันดีมากแล้วเธอเนี่ยดูว่าดูสวยๆเฉยอาศัยชุดอะไรลงไปเดินเธอไม่ต้องดูว่ากล้องจับหรือเปล่าลงสื่อไหนเพราะมันจบไปแล้วน้องมันจบไปแล้วเธอเนี่ยฝากนิดนึงเนาะ มันจบแล้วเธอเนี่ย จบต่อไปต้องปล่อยจอยปล่อยจอยจบแล้วค่ะไม่ต้องเพิ่งเริ่มหรอกค่ะอะไรเงี้ยเออ นะอะไรเงี้ยทีมเก่งมากเพชรจะกลับคือ นะเพชรพี่วินพี่จี้ทีมสวัสดีทุกคนสุดยอดมากนะ อยากขึ้นกับพี่เอส ใครอะป้าเจเหรอป้าเจขึ้นไหมล่ะป้าเจกดขอมาเพชรกดไม่เป็นนะ นะป้าเจกดมาเร็ว นะอะไรเงี้ยอยากสัมพี่เอสอะใครอะใครอะป้าเจเหรอป้าเจขึ้นยังไงพี่เอสต้องกดแล้วป้าเจยังไงอะแป๊บนึงอะ ป้าเจขอมาเร็วขอมาเร็วขอมา ป้าเจป้าเจ อยากสัมเพชรอะป้าเจเนี่ยกดเนี่ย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  เค เจ เนี่ย อิสแบบว่า กดยังไงวะ อืม ไม่ใช่ปะ ไม่ใช่อ่ะ อืมเออเออมาแล้วปะมาแล้วปะมาแล้วปะป้าเจมาแล้ว
นี่มาละ
แต่แต่นี่ไงนี่ไงยอมรับยอมรับปะ
อืม
คำเกาะนี่ไงยอมรับ มาแล้ว มาอย่าง นี่ไงนี่ไง แล้วไงต่อ ชอบกดไม่เป็นน่ะ เปิดกล้องปะ
สวัสดีครับพี่เอส
สวัสดีเอ็ดกดกล้องเนี่ยกำลังกดอยู่ว่ากดไงไงแป๊บนึง
กดให้มันใหญ่ๆใช่ไหมแม่แม่ไปไหนกันนะแม่แม่นอนอีกตึกเหรอ
กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่แม่แม่
เอาทำไมผมจอใหญ่อ่ะพี่เอสเอา
อะไรนะ
ทำยังไงวะทำยังไงให้มันจอ
ปาเจก็จอใหญ่ไปก่อนไม่เป็นไรเพชรจอเล็กอะไรเงี้ยอ่ะสัมภาษณ์มาอ้าย นะสัมภาษณ์มาเร็ว
จะสัมว่า <clears throat> จะสัมว่า
กด
ชุด
อะไรนะ
ชุดสีดำเนี่ยคือใช่ชุดที่พี่เอสให้คนบินไปที่ฟิลิปปินส์หรือเปล่า
คนบินไปที่ฟิลิปปินส์ไม่ได้ใช้ เพราะว่าเป็นสีแดง
อ่ะ อ่ะ
ชุดนี้คือส่งมาจากเป็นดีไซเนอร์ฟิลิปปินส์แต่ส่งมาจากดูไบ
อันนี้เราไม่ได้โป๊ะใช่ไหมเราไม่ได้โป๊ะใช่ไหมเราไม่ได้เราไม่ได้หลุดใช่ไหมว่าเรา มีอีกชุดหนึ่ง
เอ่อไม่รู้เพราะว่าก็คิดว่าไม่ได้ใช้ชุดนี้จริงๆก็เลยคิดว่า
อ๋อ
อ่าก็เลยคิดว่าเหมือนกับว่าก็คือเรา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 ไม่ได้ใช้ก็เลยต้องบอกก็คือว่าไม่ใช่ครับบินไปฟิลิปปินส์อีกหนึ่งชุดแต่ชุดนี้คือชุดที่ส่งมาจากดูเป็นชุดของดีไซเนอร์ฟิลิปปินส์แต่ส่งมาจากดูไบ
อืมเห็นไหมทุกคนทุกคนต้องตบมือให้พี่เอสนะคือความทุ่มเทมากคือเรื่องชุดคือแบบขณะที่พี่เอสต้องรับผิดชอบในเรื่องของ
ส่งมาจากดูไบ
production พี่เอสก็ต้องรับผิดชอบเรื่องชุดด้วยนะตอนนั้นจำได้ว่าแบบทุกคนวิ่งกันมาก
ใช่ ใช่มันกดดันมากมันกดดันมากจริงๆตอนนั้นอะเนี่ยขยายคือตอนนั้นอะตอนที่นั่งเซตเวทีอยู่อะก็ประสานงานเรื่องชุดอยู่อะแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าอ่ะเจเจใหญ่ก่อนละกันพี่เอสเล็กนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เอสก็คนเดียวอะเอออ่ะสัมมาอย่างเงี้ยอืม
อืม เสร็จแล้วก็ มันมีจริงๆมันมีชุดที่อ่าดีไซเนอร์เวียดนามบินมาให้เราด้วยใช่ไหมพี่
ก็ไม่ได้ใช้ <laughs> อะไรที่ไม่ได้ใช้บอกได้ดีไซเนอร์เวียดนามบินมาลองที่วันอ่าวัน prelim ไม่ใช่วัน prelim วันซ้อมก่อนวันจริง ก็ชุดนั้นเราก็ตัดสินใจไม่ใช้ก็คือ
นะแม่ชี่มาแม่ชี่มาแม่ชี่ขึ้นหน่อยคิดถึงแม่ชี่
ต้องใช้คำว่าจ่ายค่าตั๋วกดรับแม่ชี่หน่อยปอนกดไงวะแม่ชี่ฉันก็ไม่กดไม่ค่อยเก่งนะเธออย่าว่าฉันนะฉันไม่เคยรับใครเลยอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกดตรงไหนอ่ะมาแล้ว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 แม่ชี่มาแล้วโอเคเดี๋ยวลงละ
แม่ชี่เข้ามาเข้าควบคุมสามีแหละ
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
กลัวสามีหลุด
เดี๋ยวเนี่ยแม่ชี่มาแล้วใช่ไหมเนี่ย เอ็ม เอส เอ็ม เอส ยอมรับ เอ็ม เอส ใช่ป่ะ
อันนี้แม่ฟีน
แม่ฟีนเหรอ
แม่ฟินเจ้า
แม่ฟีนป่ะ และอับจาระที่มาแล้วที่มาแล้วรับแล้วอ่ะรับแล้วโอเค
เจ้า ร้องหน่อยร้องขอดี
ฉันต้องเปิดกล้องหรือเธอต้องเปิดกล้อง
ทำไงให้มันเป็นสี่จออ่ะ
เดี๋ยวแป๊บ
ก็อีก แม่ฉันเธอต้องเปิดกล้องหรือฉันเปิดกล้องฉันต้อง
หนูหนูเปิดกล้องเองพี่แต่ว่าเดี๋ยวหนูหาฟิลเตอร์ก่อนหนูเพิ่งตื่นสภาพหนูคือ
แบบนี้
บได
เออเออเออโอเคโอเคโอเค
นี่พี่ชายให้พวกหนูเป็นจอใหญ่ดิ
ทำไม่เป็นนะ
เป็นสี่จอ
แม่พี่เอสเขา
ก็ทำไม่เป็น
พี่ปอน
ทับเป็นก็เก่งแล้ว
ให้พี่ให้พี่ปอนทำ
พี่ปอนก็กดเป็นอ่ะได้สี่คนละอ่ะตอนไหนวะ
นี่ดาลิง
หันหน้าหากันหน่อยหันหน้าหากันหน่อย
เอ้ย
เดี๋ยวนะ
เหมือนไส้
เออเนี่ยฉันกดมั่วๆไปมันก็เป็นจออะไรแบบนี้นะฉันกดไม่เป็นฉันก็กดไปมั่ว
พี่เอสกดอีกทีนึงเอาให้มันเป็นรูปที่มันเป็นเหมือนบวกบวกอะพี่หมายถึงว่ากดตรงจอตรงจอตัวเองแล้วมันจะเป็นรูปเหมือนมีบวกบวกอะ
รูปบวกบวก นี่ปะ กดตรงจอตัวเองใช่ไหมแป๊บหนึ่งรูปที่เป็นแบบบวกบวก
เออ ใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวพี่ปอนดูดูแป๊บหนึ่ง
แต่ว่าเออไม่เขาเรียกรถให้
มันจะเป็นเหมือนมุมมาชนกันสี่มุมอะพี่เราจะได้รู้เราจะได้
เขาเรียกรถให้เรียกคนแล้ว แล้วทีเนี้ย
เราจะได้การวางใหม่
เขาไม่ไปส่ง
แป๊บหนึ่งนะมึง รูปที่เป็นบวก
เฮ้ยน้องเอสเมื่อวานเราอ่ะจะโดน
ไม่พูดไม่พูดเจไดไม่พูดห้ามพูด
เจไดอย่าพูดว่ะ
อุ้ยได้ยินหมดแล้วมั้ง
เจไดอย่าพูดเจไดอย่าพูดว่ะ ไม่ดังไม่ดัง
พูดว่าอะไรจะโดนอะไร
ได้ไหมพี่เอส
อย่ามันมันตรงมุมที่เป็นจุดจุดจุดป้าก่อนป้าเดี๋ยวพึ่ง
อ่าตรงพอกดตรงจอเราใช่ไหมพี่
น้องฟ้าอยู่ในถุง
มันจะมี
เอากดตรงจอเราอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วที่เป็นบวกบวก
รูปที่เหมือนเอามุมมุมของสี่เหลี่ยมมาชนกันเป็นเหมือนบวกอะกดตรงนั้นพี่
ใช่
สี่เหลี่ยมมาชนกันเป็นเหมือนบวก
เจอไหม กดตรงจอเราก่อนแล้วมันจะมีให้เราเลือกเราก็ลองกดดู
กดตรงจอนะอ่ะกดจอแล้วเห็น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 แล้วเออเออเห็นแล้วเห็นแล้วเอออ้าวแล้วทำไมชี้ขึ้นมาแบบนี้ล่ะเอาใหม่ แป๊บนึงแป๊บนึง
สู้ชีวิตเวอร์
ไม่ใช่ละไม่ใช่
กดจอ
ผมดูในเน็ตเขา
เอาใหม่ดิ
ผมเลยดูในเน็ตเขา
อ้าวมาอีกแล้วฮะแป๊บนึงเอาใหม่
อ่าหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ
ที่นึง
กดจอกด
คือไปทัวร์เจไดหนึ่งบ้านนั้นน่ะ
เราเราก็เลยแบบอุ้ยลงเลยลงเลย
พี่เอสเป็นไงบ้างเมื่อคืนนะพี่เอสอะ ได้ไหม
ไม่ได้สิแล้วเขาก็เลย
ยังไม่ได้
เดี๋ยวจะแป๊บนึงนะ
บอกว่าจอดจอดจอดก่อนจอดก่อนเลยคุยว่าพี่เอสมันใช่เหรือที่นี่มันอีกสามสิบนาทีเลยนะอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ละก็เลยบอกว่าให้เขาส่งแบบมาใหม่
เออเสร็จแล้วก็มุมมอง
พี่เอสได้เหรอลูกพี่เอสได้เหรอ
ไม่ใช่ครับให้เขา
พีเอสได้ไหมลูกพีเอสได้ไหม
เออพี่พี่เอสได้เหรอพี่เอสเออพี่เอ
พีเอสได้เหรอพีเอสเมื่อคืนอ่ะพีเอ
ส
เต็มอิ่มเลยเหรอพี่เอส
สยังไง
ก็เลยให้เขาส่งแบบมาใหม่
เจไดแกจะบอกอะไร
บอกว่าเออไปส่งไปส่งที่เขาบอกว่าอุ้ยไม่ได้ถ้าไปเดี๋ยวจะมีปัญหา
ฉันหากล้องก่อนแป๊บนึง
เปิดเสียงหน่อยดิ
เดี๋ยวมีปัญหากับตำรวจเราก็เลยลงเลยแต่จริงๆแล้วเราไม่คิดถึงเราจะพาเราไปอีกที่หนึ่ง
ดูไหว แป๊บนึงแก
พอเราไปถึงที่นั่นใช่ไหม
ขอแยกกล้องก่อน
ว่าไม่เราไม่มี
อันนี้แบบใหญ่
รถเรียกเรา ดีนะที่เรามันผ่านได้ที่เราเออใช่เราพี่เราเมื่อวานน่ะเนาะ
ไม่เข้าไหวตัวทำ
ไม่ชี้ลงไปทำให้ดีกว่าจออ่ะ
คนอยู่คนละหลัง
เอาอยู่คนละหลังอีก
ใช่ไหมพี่เอสเมื่อวานเรา
ต้องเปลี่ยนไหมล่ะแม่ชี่ขึ้นพี่เอสไปรับไปแป๊บนึง
เดี๋ยวหนูขึ้นให้มา
เออแกขึ้นนะตามเดี๋ยวฉันไปรับ
อืม
ให้มาแล้ว
จบทุกคนตามไปที่แม่ฟีน
จ้าจ้า
จบ ตามไปที่แม่ฟีนทุกคน ออกก่อนออกก่อน อยู่ข้าวอ่ะ
นครน้องต้นตาลครับจับเวลา
มา